น้ำอินทผลัมนะคะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ครูก้อยอยากจะแนะนำให้คุณแม่ที่เตรียมตัวตั้งครรภ์เนี่ยนะคะได้ทานนะคะ น้ำอินทผลัมเนี่ยนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำนม การเพิ่มสารอาหารในน้ำนมเร่งน้ำนม รักษาระดับน้ำนมให้คงที่อันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยทราบกันอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันช่วยในเรื่องของการบำรุงน้ำนมบำรุงครรภ์และในแง่ของการบำรุงไข่รวมถึงการเตรียมผนังมดลูกเนี่ยน้ำอินทผลัมเนี่ยมีความจำเป็นมากๆแม่ๆอาจจะไม่เคยได้ยินสารที่ชื่อว่าอีพิคาเทชินนะคะ ซึ่งมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดแรงนะคะ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของโพลีฟีนอลค่ะ ซึ่งในน้ำอินทผลัมเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ มากมาย ซึ่งจัดเป็นผลไม้แห่งสวงสวรรค์แล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีสารโพลีฟีนอลเนี่ยสูงมากๆ สูงถึง 52 มิลลิกรัมต่ออินทผลัม 1 กรัมนะคะ ถือว่าเป็นสารโพลีฟีนอลที่สูงที่สุดในโลกในบรรดาผลไม้แห้ง ซึ่งสารอีพิคาเทชินตัวนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในสารโพลีฟีนอลนะคะ ที่มีอยู่มากในน้ำอินทผลัม มันมีงานวิจัยบอกเลยค่ะว่ามันเป็นสารที่ช่วยบำรุงรังไข่นะคะ ป้องกันรังไข่เสื่อมนะคะ แล้วก็บำรุงเซลล์ไข่ไม่ให้เสียหายต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง100 เท่า ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินอ e ถึง 25 เท่า ซึ่งแม่ๆในเพจเนี่ยรู้กันดีค่ะว่าในช่วงที่บำรุงไข่ครูก้อยจะให้คุณแม่เนี่ยงดหวานเด็ดขาด เพราะความหวานเนี่ยมันเป็นตัวทำลายเซลล์ไข่ แต่ความหวานที่ครูก้อยให้ทานก็คือน้ำอินทผลัมตัวนี้ค่ะทานได้ เพราะมีงานวิจัยชัดเจนนะคะ จากนายแพทย์จูมาค่ะ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะเขาทำการทดลองนะคะ ให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทานน้ำอินทผลัมปรากฏว่าไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เป็นความหวานดีความหวานที่มีประโยชน์และ low GI สามารถทานได้โดยไม่ทำให้ไข่เสียหาย เพราะฉะนั้นในช่วงบำรุงไข่คุณแม่สามารถทานได้เลยค่ะ ทานเสริมกับน้ำมะกรูดได้เลย เพราะในน้ำมะกรูดเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าโควซิทีนที่เป็นตัวลดภาวะไข่ฝ่อ ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในน้ำอินทผลัมชื่อว่าเอพิคาเซทีน ในช่วงที่เราน้ำตาลตกสามารถทานได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ครูก็อยากให้คุณแม่เนี่ยดื่มน้ำอินทผลัมคือในช่วงเตรียมผนังมดลูกก่อนใส่ตัวอ่อนนะคะ จะช่วยปรับในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติหนึ่งของน้ำอินทผลัมนะคะ มันจะช่วยทำให้ลดภาวะท้องผูกค่ะ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์สูงนะคะ และมันทำให้อุจจาระนิ่ม ซึ่งคนที่จะใส่ตัวอ่อนเนี่ยมักจะมีภาวะท้องผูกอันเนื่องมาจากการได้รับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ที่สอดเข้าไปที่ช่องคลอดหรือที่กินนะคะ มันจะทำให้เราท้องผูกทุกเคสเลย บางคนบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนท้องผูกนะ แต่พอใส่ตัวอ่อนจะท้องผูก เพราะฉะนั้นเราจะดื่มก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนเป็นการปรับนะคะ ไม่ให้มดลูกของเราเนี่ยต้องมาเกร็งตัวบีบตัวในการที่จะขับ อุจจาระที่มันแข็งเราจะดื่มทุกวันดื่มตอนไหนคะ ดื่มตอนเช้า ถ้าคนที่ท้องผูกมากๆ ดื่มตอนเช้าตื่นปุ๊บเนี่ยดื่มได้เลยแล้วก็ดื่มน้ำตาม หรือจะดื่มเวลาไหนก็ได้นะคะ อุจจาระเราจะนิ่มและเราจะไม่ต้องเบ่งเลยในช่วงที่เราใส่ตัวอ่อน หลังใส่ตัวอ่อนไปแล้วยังคงทานค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยบำรุงมดลูก และมันเป็นตัวช่วยทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดี เสริมสภาวะที่ทำให้ตัวอ่อนมีชีวิต จะเห็นว่านะคะอินทผลัมเนี่ยนะคะมีประโยชน์ตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่ ช่วงเตรียมตัวใส่ตัวอ่อน ช่วงใส่ตัวอ่อนไปแล้ว และช่วงตั้งครรภ์รวมถึงช่วงให้นมบุตรทานได้ไปตลอดตั้งแต่ก่อนท้องยันคลอดยันให้นมเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำอินทผลัมเพียวแฮเว่นตัวนี้นะคะ นี่มีหน้าของพี่เจมเรืองศักดิ์อยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 100% เลยนะคะ รสชาติหวานของมันไม่มีการแต่งเติมน้ำตาลนะคะ คุณแม่เนี่ยซูมให้ดูเลยค่ะ หวานดีหวานมีประโยชน์และทำให้เราเนี่ยมีกำลังสดชื่นด้วย เพราะมันเป็นน้ำตาลชนิดดีที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด เหตุผลที่ต้องมีหน้าคุณสามีนะคะ อยู่ที่ขวด Pure Heaven เพราะว่ามันยังมีงานวิจัยล่าสุดนะคะ เป็นงานวิจัยของมหิดลค่ะ เขาเจอสารสำคัญที่ชื่อว่าฟีกูลีน สารตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเร่งน้ำเชื้อ และก็บำรุงสเปิร์มอีกด้วย จะเห็นได้ว่าน้ำอินทผลัมกระป๋องเดียว โอ้โห ครอบจักรวาลทั้งบำรุงสเปิร์ม ทั้งบำรุงไข่ ทั้งบำรุงเตรียมใส่ตัวอ่อน ทั้งเตรียมในเรื่องของการปรับระบบลำไส้รวมถึงเร่งน้ำนมอีกด้วยค่ะ ขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ทานได้นะคะ มีธาตุเหล็กสูงนะคะ บำรุงลูกในครรภ์อีกด้วยค่ะ รสชาติดีอร่อยมากๆค่ะ แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ มันจะมีตะกอนตามธรรมชาติแบบนี้นะคะแม่ นี่นะคะ นี่เราจะทานวันละ1กระป๋องก็ได้ หรือว่าจะทานในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากทานของหวานนะคะ เพราะว่าครูก็ให้งดหวานเด็ดขาดแต่น้ำอินทผลัมทานได้ ใน1ลังมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณแม่ลองดูนะคะนี่ Pure Heaven นะคะ Pure Heaven น้ำอินทผลัม 100% ตัวนี้เป็นตัวส่งออกต่างประเทศนะคะ มันก็จะอยู่ในรูปแบบของกระป๋องที่เป็นแคนแบบนี้นะคะ ก็จะมีให้แม่ๆในเพจที่เดียวนะคะ มีที่เดียวค่ะ ไม่มีวางจำหน่ายที่อื่นเลยนะคะ กับส่งออกต่างประเทศนะคะ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยค่ะ 24 กระป๋องแบบนี้นะคะ ใน1ลังนี่แบบนี้เลยค่ะ ยกลังไปบำรุงกันยาวๆ คุณสามีให้ดื่มด้วยนะคะ แบบนี้เลย ช่วยหลั่งน้ำเชื้อแล้วก็ช่วยเพิ่มปริมาณสเปิร์มด้วยค่ะ